ตัวนี้คืออะไรเพชรหมึกเหรอ ใช่เหรอ
เยี่ยน ไปเยี่ยน
พี่
อยากขายค่ะอยากขาย
อยากถูกหวยอยากรวย <laughs> นะ
ข้าวผัดปูหนึ่งแล้วก็กุ้ง
อ๋อ เหรอ
อ๋อครัวคุณต้อยไปเนี่ย
อ๋อ ฮะ
ครัวคุณต้อย
ไปหมดแล้วเออเดี๋ยวเราจอดแล้วก็เดินได้ทุกร้านครับผม เดี๋ยวหาที่เราจอดรถกันเนอร์ไปกลับมาเลยก็ได้ครับผมอ่ะ
ครับ
ครับ ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าหมู่บ้านชาวประมงล่างเขาตะเกียบ นี่ โอเค
เอาร้านไหนบอกมา
อ่าเราหาที่จอดไปกลับรถมาไหมครับ
ครับ
หรือว่าจะเอาพวกผมลงแล้วลงสายไปกลับ
ครับ
เนาะน่าจะ หน้าหน้านี่ก็ได้ ปล่อยลงหน้าเนี่ย
อ๋อดูลิงระวังลิงนะ
โอ
ลิงแจ็คแจ็คกาลิงแจ็คแจ็คกาลิงแจ็คแจ็คกาลิงแจ็ค
้ไม่ได้ หน้านี้นี่ได้ไหม ไม่ได้
นี่เด้อนี่บอก
ครับ
เดี๋ยวไปกลับรถด้วยกันนะ
ครับ
ลิงแจ็คแจ็คกาลิงแจ็คแจ็ค
มีปลากระพง จดไปด้วยนะพี่ อยากถูกหวย อยากรวย <laughs> ขอใบ ขอใบที่ถูกได้ไหม ขอใบที่ถูก
มีเหรอที่เราไม่
ไม่หอยแมงภู่เอาเพิ่งเอา
ไม่แต่กี้เขายังบอกส่งนะถ้าเธอเข้า
เออ
ร้านไหนร้านตะกี้กะ
ได้หมดได้หมด อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตรงนี้กินนี่ บะคาสู้นะโลดิฟไหม
กุ้งกับหมึกด้วยก็ได้ ข้าวผัดปูหนึ่งแล้วก็กุ้งกับหมึก
อืม
โอ้แค่นี้เหลือก็แล้วเนี่ย
อืม อืม อะหยัง
ลุงไปหน่อย
อืม
ให้น้องพลุงบินเลยนะพี่นะ อย่าพี่ลูกตุนลงบินกับน้อง
ไอ ตัวนี้คืออะไรเพชรหมึกเหรอ ใช่เหรอ
เยี่ยน ไปเยี่ยนมันก็ปลาไหลไฟฟ้าไอ้ข้านั่น ไปเยี่ยนเปิดพูดนั่นนะปลาไหลไฟฟ้านะ เรื่องของอะไร
ปลาไหลทะเล
ปลาไหลทะเล แล้วก็มีปลาอะไรอีกอ่ะ ตรงนั้นอ่ะลายลายอ่ะ ตรงนั้นอ่ะปลาอะไรอ่ะ
นี่ปลาไหลทะเล
นี่แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ
หอยหอยอะหอยลายใช่ไหม
กุ้งเหรอหอยเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ กุ้งไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่อันนี้หอยอะไร
เออ อันนี้หอยนะหอยหวานเหรอ หอยอะไรอ่ะ หอยยักษ์เนี่ย
อันนี้อันนี้น่าจะเป็น ตัวนั้นหรือเปล่าปูปูอันนั้นนะ ปูเลยนะปูล็อบสเตอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ปูอะไรนะ
เหรอ
ตัวลอยๆอ่ะ
เออ ปลามันเสีย ที่นี่มันเป็นอันนี้นะ ธนาคารที่เขาธนาคาร อะไรอ่ะ
ไม่ผู้โก
อืม
ปูปูอะไรนะผู้โก ปูที่มันอยู่ในกระดอง
อืม
ปูเสฉวน
อ๋อเหรอ อะไรนะลูก